จากนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ที่สนับสนุนการให้บริการประชาชนด้วยเทคโนโลยี เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการของภาครัฐ ก้าวสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล กระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดินได้ตอบรับนโยบายดังกล่าว โดยทำการบูรณาการข้อมูลด้านทะเบียนที่ดิน และรูปแปลงที่ดินจากฐานข้อมูลดิจิทัลที่กรมที่ดินมีอยู่ ให้ใช้ประโยชน์ร่วมกับเทคโนโลยีด้านภูมิสารสนเทศ เพื่อให้บริการข้อมูลเชิงพื้นที่แก่ประชาชน หน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เป็นการพัฒนาการให้บริการข้อมูล เพิ่มช่องทางการเข้าถึงข้อมูลที่ดินได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และทั่วถึง กรมที่ดินได้ทำการพัฒนาระบบบริการค้นหาตำแหน่งรูปแปลงที่ดิน ด้วยระบบภูมิสารสนเทศทางอินเทอร์เน็ต หรือ LandsMaps คือการนำข้อมูลรูปแปลงที่ดิน แสดงผลซ้อนทับชั้นข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม ร่วมกับบริการของ Google Map ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศจำนวนกว่า สามสิบสี่ ล้านแปลง มีการบูรณาการด้านข้อมูลร่วมกับหน่วยงานภาครัฐอื่น อาทิ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ในการพัฒนาโมบายแอปพลิเคชัน LandsMaps กรมธนารักษ์ในการตรวจสอบราคาประเมินเพื่อการจัดเก็บภาษีที่ดิน กรมโยธาธิการและผังเมือง รวมถึงกรุงเทพมหานคร ในการแบ่งโซนนิ่งประเภทการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ทำให้ในวันนี้การค้นหาตำแหน่งที่ดิน ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังสำนักงานที่ดิน ไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่าย ประชาชนสามารถค้นหาได้ด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ หรือโมบายแอปพลิเคชัน LandsMaps รวมถึงผ่านจุดบริการประชาชนในสำนักงานที่ดินจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้เข้าใช้งานกว่า สิบเก้า ล้านครั้ง และมีผู้เข้าใช้งานรวมถึงปัจจุบันกว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านครั้ง มีหน่วยงานภาครัฐใช้ประโยชน์มากกว่า สี่สิบสอง หน่วยงาน สามารถอำนวยความสะดวกให้ประชาชน เอกชน และหน่วยงานภาครัฐ สามารถตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลของแปลงที่ดินเบื้องต้นได้ดังนี้ เนื้อที่ สถานที่ตั้ง สภาพแปลงที่ดินจากภาพถ่ายดาวเทียม Street View เครื่องมือนำทาง วิธีการใช้งาน ง่ายเพียงกรอกเลขโฉนดที่ดิน อำเภอ และจังหวัดที่ต้องการค้นหา หรือหากไม่ทราบเลขโฉนดที่ดิน สามารถค้นหารูปแปลงที่ดินได้ จากสถานที่สำคัญใกล้เคียง แล้วเลือกไปยังแปลงที่ดินที่ต้องการทราบข้อมูล ระบบจะแสดงข้อมูลพื้นฐานจำนวน สิบสี่ รายการได้แก่ หมายเลขระวาง เลขที่ดิน เลขโฉนดที่ดิน หน้าสำรวจ ตำบล อำเภอ จังหวัด เนื้อที่ สำนักงานที่ดิน เบอร์โทร ค่าพิกัดสำนักงานที่ดิน ราคาประเมินรายแปลงกรมธนารักษ์ ค่าพิกัดแปลง ค่าใช้จ่ายในการรังวัดที่ดิน ค่าธรรมเนียมภาษีอากร คิวรังวัด แสดงผังเมืองการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ส่งผลให้เกิดความสะดวกต่อภาคธุรกิจ หรือ Ease of Doing Business และภาคประชาชนในการนำข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจพิจารณาซื้อขาย หรือใช้ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับที่ดินและทรัพย์สินของตนเองได้ และในกรณีที่ต้องการทำธุรกรรมอื่นๆเกี่ยวกับที่ดิน LandsMaps บริการค้นหารูปแปลงโฉนดที่ดิน บริการฟรี ฉับไว เข้าถึงทั่วไทยได้อย่างเท่าเทียม